ผีหลักกิโลในเรื่องนี้เป็นสัญลักษณ์ของความตายที่เกิดจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ผู้เล่าสร้างเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเตือนสติผู้ขับขี่ให้ตระหนักถึงอันตรายของการดื่มสุราขณะขับรถ ณ ทางหลวงสายเปลี่ยวแห่งหนึ่งในคืนเดือนดับเสียงเครื่องยนต์คำรามดังสนั่น ฝ่าความมืดมิดชายคนหนึ่งขับรถด้วยความเร็วสูง ร่างกายโอนเอนตามแรงเหวี่ยงของรถ เมื่อเขาไขรถผ่านไปทางถนนสายเปี่ยวยามค่ำคืนณเสาหลักกิโลที่เคยประสบอุบัติเหตุตรงนี้บ่อยครั้ง ปรากฏร่างวิญญาผีกิโลกนั่งรอเหยื่อที่หลักกิโลแห่งนี้เป็นประจำทุกคืน ทันใดนั้นผีหญิงสาวได้กลายร่างเป็นผีเฮี้ยนดุน่ากลัวปรากฏขึ้นกลางถนนร่างนั้นซีดเซียวดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่เขา ชายคนขับหักหลบอย่างแรงรถเสียหลักพลิกคว่ำร่างของเขาถูกเหวี่ยงกระเด็นออกมาพุ่งไปชนกับเสาหลักกิโลข้างทาง ก่อนพบจุดจบบริเวณเสาหลักกิโลเฮีย ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือร่างของชายคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ทันใดนั้นมีเสียงก้องพร้อมกับหัวเราะดังขึ้นแล้วผีเฮียนพูดว่าข้าเตือนแล้วดื่มแล้ว อย่าขับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ในเวลาเที่ยงคืน มีรถคันหนึ่งวิ่งผ่านมาเห็นจึงได้โทรแจ้งเหตุไปที่หมายเลข หนึ่งเก้าเก้าหก เจ้าหน้าที่กู้ชีพรับสายแล้วพูดว่าเรียกอีกแล้วเสาหลักกิโล จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบขับรถออกไปที่เกิดเหตุ จนเป็นตำนานเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า ใครที่ขับรถผ่านหลักกิโลเฮียนนี้ต้องบีบแตรรถขอทางเพื่อให้ปลอดภัย เรื่องเล่านี้อาจมีมูลความจริงบ้างหรือเป็นเรื่องความเชื่อหรือความศรัทธาที่ทุกคนขับรถผ่านต้องปฏิบัติตามกันมา